ไม่ซุ้งค่ะวันนี้ก็เขาติมาถ่ายคลิปเกี่ยวกับอาหารทะเลนะคะเนาะเมื่อว่าเขาก็สั่งอาหารทะเลกว่านะคะเนาะเพราะว่ามันเป็นกล่องสุ่มค่ะมันเป็นกล่องสุ่มอาหารทะเลนะคะเนาะว่าเขาก็อำฮู้ค่ะเนาะว่าตั้งในมันได้น้ำไรแอจังหือนะคะเนาะแต่ว่ามันฮู้ว่ามันเป็นอาหารทะเลนะคะเนาะกามันก็ติเป็นห้าร้อยนะคะเดี๋ยวก็กาส่งมันแปดสิบบาทนะคะเนาะเมื่อในก็เขาติมาเปิดตัวกันว่าตั้งในมันเตะไรอีหังหลายๆนะคะเนาะว่าเตะไรน้ำเจิ้งหือไรเอกาหือนะคะเนาะแล้วก็มีอีหังหลายๆนะคะเนาะเขาก็ติมาเปิดตัวกันนะคะ เอ่อมันก็ส่งส่งไว้อยู่นะคะเนาะสั่งสั่งกว่ามือว่าค่ะแล้วก็มือคำว่าก็ไล่กำเดียวนะคะเนาะกาส่งมันก็แปดสิบก้อยนะคะก็ถูกอยู่นะคะเนาะกำในเขาก็มาเปิดตัวกันค่ะว่าเตะไล่น้ำกาหือนะคะเนาะแล้วก็มีอีหังหลายๆนะคะ แล้วในก็เขาก็ติดเปิดตัวกันค่ะ ว่าตั้งในมันก็ติดเป็นเจ้งไหนนะคะเนาะเขาก็ติดใส่น้ำแข็งมาปั่นเจ้งไหนนะคะ ตอนนี้ก็เขาก็เอาน้ำแข็งมันออกก่อนนะคะเนาะเขามาตัวตั้งในกันค่ะว่า โอ้ โอ้มีกุ้งมังกรด้วยเว้ย
ใช่เหรอ ไหนมีกุ้งก่อน เอ้ยใช่
เอ้ยอันนี้ก็เป็นกุ้งกุ้งแม่น้ำนะคะเนาะเอา
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ กั้งกระดาน
อันนี้ก็จะเป็น อะไรนะ
กั้งกระดาน
ก้างเหรอ
กั้ง
ก้างเหมือนโตอีสังก็มัวด้วยค่ะ แล้วก็จะมีกุ้งแม่น้ำนะคะ โอ้ยมีอันนี้อันอันนี้แทงเดียวค่ะตึ้ง เฮ้ยมีไหนมีอันนี้ก็จะเป็น
ปูม้า
ปูค่ะ
ใส่นี่ดิ
แป๊บนึงเอาน้ำแข็งออกก่อน โอ้ยมีกุ้งเยอะเลย โอ้ยเลยปลาตัวนึงค่ะปลาตัวใหญ่ตัวใหญ่นะคะตึ้ง
ปลากระพง
โอ้ยตัวตัวตัวนี้ค่ะ
ปลากระพง
อันนี้ก็ปลาตัวนึงนะคะเนาะเพราะว่าเขากว่าซื้อในกาดเนี่ยก็ตัวนึงก็
ร้อยกว่าบาท
ร้อยกว่าบาทเจ้าไหนคะเนาะอันนี้ก็ตัวใหญ่นะคะตัวค่ะ โอ้ยอันนี้ก็มีหอยนางรมกระปุกหนึ่งนะคะเนาะไรมากระปุกหนึ่งค่ะ อ๋อไรกระปุกหนึ่งนะคะ แล้วก็เต็มมีกุ้งก็มีมีก้างอันนี้แล้วก็มีกุ้งนะคะ
กั้ง
แล้วก็เต็มมีปูนะคะเนาะปูก็ไหลมา ไหลมา อันนี้ก็สอง สองตัวนะคะแล้วก็ แล้วก็เต็มมี
หมึกหมึกกระดอง
อันนี้ก็ปลาหมึกนะคะเนาะไหลปลาหมึกมาเนี่ยค่ะโอ้ยมีอันนี้ก็ไหล ไหลมาสามตัวค่ะแล้วก็ แล้วก็มี
หมึกกล้วย
ปลาหมึกกล้วยกล้วยเอออันนี้ตัวหนึ่งแล้วก็ปลาหมึกอันนี้นะคะ แล้วก็เจ้าในก็ติดเป็นหอยนะคะเนาะติดเป็นหอยแล้วก็มีมีกุ้งนะคะเนาะ ในอะไรมาแทงเยอะค่ะ เอาออกออกกันกันค่ะ ก็แต่แต่มันห้าร้อยเนี่ยก็คุ้มอยู่เลยค่ะเนาะเพราะว่ามันก็เพราะว่าห้าร้อยเพราะว่าเขาก็ซื้อในกาดห้าร้อยในไหนก็เขาก็เต็มเลยเจ ตามในนะคะเนาะ เพราะว่ากุ้งเนี่ยก็ โลสองร้อยสามร้อยอย่างเนี่ยค่ะเนาะแต่ว่าอันนี้ก็กุ้งนี่ก็มอกครึ่งโลนึงไรอยู่เนี่ยค่ะเนาะปูมาในเลยก็อันนี้ก็มอกโลนึงเนี่ยก็ สองร้อยสามร้อยเนี่ยค่ะเนาะแต่ว่าเขาไล่มาสี่ตัวค่ะอันนี้แต่ตัวในได้เลขอีกหนึ่งค่ะ แล้วก็อันนี้ก็ไล่มาอยู่สามสี่ตัวเนี่ยค่ะเนาะ อันนี้ก็เป็นหมึกแทงเยอะค่ะอันนี้ก็เป็นปลาหมึกสามตัวเยอะเลยค่ะ ออกกันค่ะ กั้นนำก็ติดเป็นกุ้งเลยค่ะเนาะกุ้งก็หมกครึ่งครึ่งโลกว่าอยู่ในค่ะเนาะในค่ะกุ้งก็ตัวใหญ่อยู่ในค่ะเนาะ ในค่ะ อันนี้ก็ก็คุ้มอยู่ในค่ะเนาะห้าร้อยในคุ้มอยู่ค่ะ ในค่ะมันติดอะไรมากุ้งสองเมียวในค่ะเนาะกุ้งอันในแล้วก็มีกุ้งอันในเออในกุ้งขาวกับ
กุ้งขาว กุ้งขาวกับกุ้งก้างกลาง
กุ้งก้างกรามนี่ค่ะเนาะ โอ้ยได้นำอยู่ค่ะได้นำอยู่ค่ะห้าร้อยนี่ก็คุ้มอยู่นะคะเนาะ เอ่อในก็จะเป็นหอยหอยนี่ก็ไล่มอกครึ่งโลนี่ค่ะเนาะไล่นำอยู่ค่ะ
ครึ่งโลโลได้ได้เป็นโลมั้งเนี่ยหอยหอยเชลล์อะ
เออไล่นำอยู่นะคะเนาะคุ้มอยู่ค่ะห้าร้อยเนี่ย
ดูครับเต็มกำลังเลย เธอไม่เห็นหน้านะไอคลิปไม่เห็นหน้านะแต่ไลฟ์สดเห็น
นี่ค่ะเนาะก็คุ้มอยู่ค่ะแล้วก็สดอยู่ในค่ะเนาะกุ้งก็สดนะคะ เพราะว่าเขาก็ซื้อในกาดนะคะเนาะมอกนายไรนะคะเนาะห้าร้อยเนี่ยเพราะว่าเขาซื้อกุ้งเนี่ยก็สองสามร้อยอยู่นะคะเนาะปลาก็ร้อยกว่าบาทอยู่นะคะเนาะอันนี้ก็คุ้มอยู่นะคะเนาะห้าร้อยเนี่ยกาส่งมันก็แปดสิบกว่านะคะถูกนะนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเธอทำอะไรนะ
ยาวก็อันนี้เป็น ลากไปหน่อย ในค่ะเนาะไรเป็นอ่างน้ำนั่นเลยค่ะนะไรเต็มอ่างเลยค่ะอันนี้ก็ก็วัดแต่แต่ก็กุ้งนี่ก็ถึงโลอยู่นะคะเนาะเพราะกุ้งตัวไหนกุ้งน้ำนั่นเลยค่ะ ถึงโลอยู่นะคะปลานี่ก็ตัวใหญ่นั่นเลยค่ะเนาะตัวดู
ปลากระพง
ตัวเลยเออ นี่ เพราะว่าเขาก็ซื้อในกาดในก็มอกร้อยกว่าบาทเดียวนี่ค่ะเนาะอันนี้ก็ ตัวใหญ่นะกุ้งนี่ก็เกือบถึง โลเยาค่ะเยาก็มี เพราะว่าเขาก็คุ้มอยู่นะคะเนาะห้าร้อยเพราะเขาก็ติเลยกินเจนะคะเนาะมีหมึกมีกุ้งมีอีสังมีหอยเพราะเขาก็ซื้อในได้ก็ ไรนะคะเนาะห้าร้อยในได้ก็
เนี่ยเราก็เดี๋ยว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 เราจะทำ
อันนี้ก็เป็นกลางเลยเนาะไรสามสี่โต๊ะแล้วก็อันนี้ก็หอยนางรมอะไรมากระปุกหนึ่งเลยค่ะเนาะกระปุกหนึ่งก็ในกาดก็ขายสามสิบกว่าบาทสามสิบห้าบาทเดียวเลยค่ะ แล้วก็มีหอยหน่อยค่ะเนาะอันนี้ก็เขาเต็มมาเฮ็ดกิน เฮ็ดกินเฮ็ดกินเนี่ย
เฮ็ดอะไร ถัง
เฮ็ดกินเออเฮ็ดกินทะเลทางกันเลยค่ะเนาะผมแต่ก็มันก็มายำกินยำกินหรือว่าตำทะเลหรืออหย่างก็ไรนะคะเนาะเพราะเนี่ยในปูม่าเนี่ยก็ตัวใหญ่นะคะเนาะปูม่าเนี่ยก็ปูม่าเนี่ยก็นี่ค่ะตัวใหญ่อยู่ค่ะไหลมาสี่โต๊ะนี่ค่ะเนาะปูม่านี่ก็
ทะเลถัง เดี๋ยว
อืม นี่ค่ะตัวใหญ่อยู่ค่ะคุ้มว่าคุ้มเยอะนะคะเนาะห้าร้อยเนี่ย นี่ค่ะอะไรมาแต่ว่าตัวนี้ตัวเลขอีกหนึ่งเลยค่ะเนาะไหลมาสี่ตัวนี่ก็คุ้มหน่อยเยอะค่ะ นี่ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมารอดู
เดี๋ยวอันนี้ก็
กุ้งถังดีกว่ามาดูทะเลถังดีกว่าเนาะ
อืม กำก็เขาก็เต็มมาเฮ็ดกงทางกินกันนะคะเนาะมาไปตัวกันค่ะ ยินจมเยอะค่ะ